ย่างลงมาโซนทางใต้ สังเกตเบิ่งเห็นไข เป็นไข สงสัยเป็นกระรอกดินพี่น้อง เบิ่งสาย เป็นสายไปพี่น้อง ฮอยเป็นขวัด แต่ว่าหากบ่เห็นโตครับ ผมเข้ามาเที่ยวในสวนนี่เรื่อยๆ บ่สังเกตเห็นโตเพิ่น ปกติเมืองที่ผมอาศัยอยู่ทีแรกตอนที่ผมย้ายเข้ามาอยู่แคนาดา มีค่อนข้างหลายครับ เพิ่นเอิ้นกระรอกดิน โตเพิ่นก็จะคล้ายๆ กันกับกระรอกป่ากระรอกบ้านนี่แหละพี่น้อง เพียงแต่ว่าเพิ่นอาศัยอยู่นำดิน แต่ว่าเพียงแต่ว่าหางเพิ่นจะบ่เป็นพั่ว หางบ่เป็นพวงคือกันกับกระรอกอยู่นำต้นไม้นะพี่น้อง หางเพิ่นจะเป็นหางเรียวๆ เบิ่งไขนี่ยังขวัดใหม่ๆ อยู่พี่น้อง เป็นสายมาฮอด สังเกตเบิ่ง คล้ายๆ ควายตุ่นบ้านเฮาน่ะพี่น้อง แต่ว่าหากน้อย แต่ว่าผมก็มาเที่ยวเรื่อยๆ อยู่ในเมือง อยู่ในสวนตรงนี้ บ่ค่อยเห็นเลยครับ บ่ค่อยเห็นโตเพิ่น สังเกตเบิ่งกระรอกตัวนั้น หางคืองามแท้ บ่รู้เพิ่นจะลงมาเล่นนำบ่ ตัวดำหางแดงพี่น้อง เห็นแล่นขึ้นแบบๆ ตัวสีดำแต่ว่าหางสีแดง เดี๋ยวมันจะลงมา แสงแดดบ่ค่อยมีพี่น้อง ก็เลยจับภาพค่อนข้างลำบากหน่อยหนึ่ง ตัวสีดำแต่ว่าหางแดงพี่น้องสังเกตเบิ่ง งามดีขนาด นี่แหละที่ผมว่ายามซัมเมอร์หรือว่ายามร้อน กระรอกน้อยเพิ่นก็มักแต่งโตคือกันพี่น้อง เพิ่นจะมักแต่งโต มักอันนั้น ก็บ่แตกต่างจากมนุษย์เฮาเนาะพี่น้อง คันแม่นคนเฮาก็โกกผม ย้อมสีผมล่ะพี่น้อง ยามซัมเมอร์ สีงามดี เสียแต่ว่าเพิ่นขี้ย้านน่ะพี่น้อง กระรอกน้อยขี้ย้านแฮงช่วงนี้ ทั้งๆ ที่ผมเคยมาถ่ายทำคลิปวิดีโอเรื่อยๆ คุ้นเคยกับเขาแล้ว แต่ว่าก็ยังใช้ความพยายามค่อนข้างจะลำบากครับ ในการที่จะเก็บภาพหรือความน่ารักของพวกเขามาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง จากที่ผมเคยถ่ายคลิปวิดีโอ เคยเอาขากล้อง เอาอันนั้น มือดันออกพี่น้อง <laughs> แต่ว่ายามนี้เปลี่ยนไปพี่น้อง เขาก็ปรับสภาพ ปรับความเปลี่ยนแปลงไปกับมนุษย์เฮาคือกัน หม่องใดมนุษย์เฮาเข้าไปใกล้ เขาก็วุ่นวายเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่โทษกันพี่น้อง เพราะว่าสวนสาธารณะสำหรับคนเนาะ เพียงแต่ว่ากระรอกน้อยมันเข้ามาอาศัยอยู่ซื่อ อันนี้มานี่ หญ้าค่อนข้างยาวหน่อยหนึ่งพี่น้อง ฝนตก หญ้าเกิดขึ้นยาวแฮงขนาด สังเกตเบิ่งหางมันพี่น้อง โอ้ งามแฮง บางโตแดงกว่านี้เด้พี่น้อง อันนี้เพิ่ง